พี่มอสีที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยแท้ๆทั้งนั้นเลยเฮ้ยใช่พี่อะไรดีนะมะม่วงไหมหน้าตาแบกพวกพี่น้ามันนะไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอกเราไม่ได้อยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน มังงี้นี่เองพีดูดกอดสวยเลยที่ใจครูชอบห้ามกินแล้วมาไว้ตู้เย็นทำไมแสดงว่าตอนไปเที่ยวใจต้องคิดถึงอินตลอดเวลาแน่ๆเ,เลยอ่ะ ขอสายคุณโชนค่ะใช่ครับพี่โชนหลอน้ำก็ต้องสวยเออเอาเอาแล้วค่อยคิดเถอะหนังมันจะหลุดแล้วเนี่ยพี่คะทัตยาค่ะหายไวๆนะคะน้ำขอบใจนะ เล่นเป็นสนงไว้แล้วกันหนูนี่นะคะที่จะรอดูพวกเราอะ่ะพันงานโรงเรียนนะาาาที่ครูไม่สบายหรือเปล่าครับครูพลค,คงไม่ชินกับหน้าธรรมชาติของอินนะคะอินต่อให้คนบางคนนะคะครูอินต่อให้เยอะไปไหมคะต้องทำให้พี่ชมไปส่งน้ำที่บ้านให้ได้รโรแมนติกสุดเลย อ้าวขาเป็นไรอ่ะเะดูดมกเมื่อกี้ค่ะสงสัยขาจะแพงเดี๋ยวพี่ไปส่งโอ้โหดราม่าสุดสุกกดกูถามมึงจริงมึงชอบน้ำปะวะ มาไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิยันนี้เจอกันนะคะต่อจากเนี้ยน้าอาจจะไม่ได้เจอพี่เขาตลอดชีวิตนะเว้ยจะไม่ทำอะไรเลยเหรอเเพื่อนฝากมาให้ ทำอะไรอะ่ะทาสีฮะแล้วมาทาสีอะไรในกล่องก็ผมซื้อสีทาภายในมา